คำว่าอนุมูลอิสระแล้ว ทุกคนรู้จักอนุมูลอิสระว่ามันคือตัวการที่ทำอันตรายต่อเซลล์ในร่างกายของเรา ที่ทำให้เราเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆ โรคที่ทำให้คนไทยป่วยมากที่สุดคนทั่วโลกป่วยมากที่สุดนั่นก็คือโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกาย หรือ non communicable disease หรือโรค ไม่ติดต่อเรื้อรัง โรค เอ็น ซี ดี disease เนี่ยถือว่าเป็นโรคที่ทำให้เราป่วยมากที่สุดทำให้เราตายมากที่สุดโรคอะไรบ้าง ทั้งโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคหัวใจขาดเลือด ความดันโลหิตสูง เส้นโลหิตในสมองแตกตีบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต โรคไตวาย โรคมะเร็ง แล้วโรคมะเร็งเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุด เราเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง ดังนั้นไม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยถือว่าดีมากๆ แต่อาหารการกินที่เราบริโภคมันมีสารอนุมูลอิสระเยอะ เราบริโภคไปทุกวี่ทุกวันอาหารปิ้งย่างอาหารลมควันทอดอาหารแปรรูปรับสารพิษเข้าสู่ร่างกาย เซลล์มันก็อ่อนแอสุดท้าย เมื่อเซลล์อ่อนแออวัยวะต่างๆมันก็ทำงานแย่ลง ผมยกตัวอย่างแค่หลอดเลือดของเรา ถ้าหลอดเลือดของเรามีอนุมูลอิสระนะครับ ไปทำอันตรายกับมันจากอาหารการกิน ซึ่งมันก็เข้าไปอยู่ในหลอดเลือด หลอดเลือดของเราเกิดการอักเสบ ถ้าไม่มีอะไรไปต้านมันไม่มีอะไรไปจัดการมันนั่นก็คือไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแรงหรือดีเพียงพอ หลอดเลือดของเราอักเสบมันก็จะตีบแคบมีคอเลสเตอรอลไปสะสมด้วย สุดท้ายเราก็เป็นโรคไขมันในเลือดสูง สุดท้ายก็เป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ เส้นโลหิตในสมองตีบแตกอัมพฤกษ์อัมพาตตามมา เราจึงต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีพอ ไปช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเซลล์ในร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเอง นี่คือ basic knowledge ง่ายๆ ที่พวกเราผู้คนใน Success More ทุกคนต้องรู้ในเรื่องนี้ ถ้าเรามีสารต้านอนุมูลอิสระยิ่งเยอะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรา อนุมูลอิสระ เมื่อถูกทำลายไป มันก็ไม่ทำอันตรายต่อเซลล์ในร่างกายของเราอวัยวะในร่างกายของก็ทำงานไปปกติ เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง เราก็จะมีอายุยืนยาว ใครในห้องนี้ใครอยากมีสุขภาพแข็งแรงและมีอายุยืนยาวบ้างยกมือขึ้นหน่อยครับ พวกเรา